ไม่เข้าอีกแล้ว เคยเจอกันไหมครับเหตุการณ์ที่แบบใส่แหวนใส่ลูกสูบแล้วไม่เข้า ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วในขณะที่ ลูกสูบก็เข้าได้ปกติ ใส่แหวนแล้วใส่ลูกไม่เข้า ทั้งที่มันก็สะอาดหมดจด เข้าได้แล้ว นิดเดียวจริงๆนะ ถ้าไม่สะอาด ก็เข้าไม่ได้นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้ว โอเค มันสกปรกมันเข้าไม่ได้แค่เพียงนิดเดียวเท่านั้นมันก็เข้าไม่ได้ หากมันติดนะครับมันดันไม่เข้าเนี่ย ยังไงก็ไม่เข้า บิด ไปเยอะๆบิด หาจังหวะ เช็คดูว่า ตุ่มมาร์กเนี่ยมันเข้าดีแล้วก็แสดงว่า มันไม่เกยโอเค กด บิด สมมุติเข้ายากบิด บิดเยอะๆเลย จะลงล็อกเข้ามาแล้วก็บิดกลับ แค่นี้เข้าแล้ว